สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับใส่เบ้าดำครับ
พี่น้องสาวเฉิ่มไม่ได้กินปลาชนิดนี้โดนโดนแล้วค่ะ
ปลายังเถอะ
บ้านสาวเฉิ่มเอิ้นปลาเขียวไก่เนาะค่ะแต่ว่าคันสุว่าเขาไปเซิร์ชเบิ่งมันก็เอิ้นปลาปากหมูแบบเพิ่นเอิ้นน่ะปลาหมูเนาะเนี่ยค่ะปลาหมูกับหมีพี่น้อง <laughs> ปลาเขียวไก่หรือว่าปลาหมูค่ะน่ะสาวเฉิ่มสิแกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆสู่พี่น้องกินนะค่ะ อันนี้เขาจะแกงแบบนั่นเลยเพราะว่ามันเป็นปลาหนังนะค่ะปลาในชนิดนี้บ่มีเกล็ด ตั้งหม้อแล้วหน่อไม้ส้มที่เขาคั่นมื้อนั่นค่ะ พี่น้อง สาวเฉิ่มว่าอยากกินหน่อไม้ส้มแบบตอนนี้ไงผู้น่ะมึงดู ส้มเหลวเหลวเพราะว่าหน่อไม้อันนี้มันส้มเหลวก็เลยเอามาแกงเนาะค่ะมื้อนี้ ใส่ลงไปค่ะ เนี่ยพริกก็เลยพริกที่ซื้อมาไว้กินกับแหนมค่ะซื้อมาจากตลาดอันลาวเนาะค่ะตลาดไทยลาวตลาดเบงจานพุ่นน่ะ อันพี่น้องสปปลาวเพิ่นเอาออกลงอันนี้ก็ มาขายที่ใส่หลายเติบ ใส่ทั้งสีเขียวสีแดง เอาก็ใส่ไปเนาะค่ะแล้วก็ปรุงด้วย ชูรส น้ำปลาร้า เอาจากน้องไม่สมลงก่อนนะคะขันเก่งป่าได้พี่น้องนะ ต่างแน่หน่อยหนึ่งเพราะว่าสีมันมันสมเหลวพี่น้อง บึดเดียวสม อืม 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 หม้อฟดแล้วเขาค่อยเอาอันยังก็ ป่าลงนะค่ะเพราะว่าป่ามันสุกเร็วอยู่มันโตบ่ใหญ่พร้อมปลาหมูมันจะมันแล้วก็มันเป็นปลาหนังเนาะค่ะไปซื้ออยู่ตลาดลาวเบ่งจานพุ่นพี่น้อง บ้านเฮามันบ่มีขายค่ะคันหาเบิ่งได้กันเห็นโตสองโตนึงเนาะ ดีดีแล้วไปนะคะเฮาปลาลงไปเลย พี่น้องมากินบ่เนาะปลานี่เสริมกับว่ามันแซ่บอยู่ปลาอื่นก็แซ่บอยู่หั่นล่ะค่ะแต่ว่าเสริมว่าเสริมบ่ได้กินโดนความว่าอยากเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหมูเอิ้นปลาหมูเด้อเอิ้นง่ายดีค่ะ ปลาเขียวไก่ อืมอ้าวสุกแล้วถาใส่ผักอีตูได้บัดเนี่ยค่ะพี่น้องสุกแล้วได้บัดเนี่ยใส่ผักอีตูแล้วเด้อค่ะ ต้มไปหลายป่าเฮาสิเปื่อยเด้ แต่ว่าไข่ยนเป็นปลาหนัง น้องยุบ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 ลงไปพอ อืมมาบัดเนี่ยค่ะพี่น้องตักใส่จานเลยหอมแซ่บสีมละลูกโดดกระจุใจมื้อเนี่ย น้องมาได้อบัดเนี่ยค่ะได้แจ่วบองแล้วก็เครื่องทอดของนายหูดำแกงปลาเขา
นี่
ส้มปลาโดค่ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดขายเด้ออันนี้ซื้อมากินเนี่ยค่ะพี่น้องส้มปลาโด มาบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง ส้มปลา ฝีมือนะ พี่น้องเบิ้ง
สมบัติ
ถ้ามันไม่มีหลายเนาะเฮ็ดขายเนาะพี่น้อง
ดีครับ
สุดยอดเลยแหละมันบ่มีหลาย อันนี้ร้านๆเขาแปลนเนี่ยก็
ซิใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดปลาโดค่ะ ก็เลยได้พี่น้องเบิ้ง ฝีมือแล้วน่ะสุดยอดอีหลีเด้ สมเป๊ะ อืมมะหมักเฮก อืม ไปแล้วก็ดี พี่น้อง ล้มได้ล้มดี อืม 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 พี่น้อง อรรถรสแกงแบบนี้เลยคือจังอันกินปลาเขาไปหาปลาขี้คาดมันน่ะ อืม อืม คำละโตเลย อืมมันน่ะ น่ะเอากินปลาเหอะมันมัน
มีสองพันเนี่ย
อืม ไม่ได้รับแต่อืม อืม เดี๋ยวตัดน้ำใหม่ก็เหมือนค่ะ อืมอืม เนาะ คอยจะลงกินมาพริกหลาย อืมอืมอืม
ผมปลาไม่อยู่แล้ว
อืม อืม
เร็ว
กระดาษเขายึดเสียง นะปากโรไปหน่อยมั้งกระดาษแป๊บ
ไม่ใช่ มาครับพี่น้อง กินข้าวกินข้าว
อืม ปากโลปากหยานซึ่งมือนี่เพิ่นเอิ้นน่ะอืม เขาก็ไม่ได้กินหมูหมามีอย่างดอกค่ะแต่ว่าอยู่ดีๆมันก็ย่อยเอง คือมันเคี่ยวหมากนะพี่น้อง
มันยันมันยัน
เป็นสั่นล่ะ คนบ้าเขาเนี่ย หอมมันเลยเด้ ความบ้าน้ำมัน อืม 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 แซ่บ
พอดีอะไปดู
อืม ใช้ตู้เย็นแบบ สามคืนพอดี ต้องไปตองยังบ่เหี่ยว อืมเอ๊ะ ตานี่คือมันแม่ คำละโตแล้วเด้อค่ะแต่ว่ายำดีๆเอาก้างเพิ่นกับบ่แข็งไรดอก สมอยากอยู่ค่ะ แม่เราอยากไป เมื่อหนาเมื่อไหร่เขาก็ไป ให้บ้านสู้เพิ่งกลับไปเมื่อวานพ่อกัน อืม ทางบ้านไออีนะเห็นบ้าง
อืม
บ้านคนสวย สวัสดีค่ะเออ
เมื่อไปอะไรอยู่
น่ะเพิ่นสอนได้เนาะ คล้ายๆบ้านน้องเพิ่นจะเป็นเด็กออทิสติกเนี่ย เพิ่นสอนได้ดูหมดอยู่เด้ มาเอาของเอาอย่างน้ำหาเนาะ
แม่น
แม่เพิ่นสอนได้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมจับทาง เดี๋ยวของเราเขา
มักแต่งตัวงามๆเอก ขาแปลกไม่รู้ อืมอืม น้ำมันสมเฮ็ดมือใดมือ มือเขาย้ำมันนะพี่น้อง ต้องใดบางนึงนี่ดิ
เมื่อผ่านมา น้ำขาดอืม
อืม ก็ลมรู้สึกว่าถือป่า ยกแต่กันยกเลย อืม ป่าป้ามา ป่ากับลมนี่ไม่ถือกันไอ้เหลือ ป่ากับแดดอำหำ เพิ่นก็สิไปหามาแล้วเพิ่นก็สิทอนไว้ดิเนาะฟิตไว้หรือว่าปะ
แม่น
แม่ค้าลาวนี่นะ แม่ค้าตลาดลาวเนี่ยค่ะ วันอาทิตย์เพิ่นก็ค่อยข้ามมาเสีย
ดีไม่ดีมันไปหามัน
อืม อันนี้ฉันซื้อเจ้าน้อยเนาะ ฉันซื้อเจ้าน้อย
ไปยังจ้องใหญ่หลายบ่
เจ้าใหญ่เนี่ย อืมเลือกเอา เพิ่นไม่ได้เอามาเป็นแบบแผงอะนะ เป็นขอดใต้วงหิวหกบนสิบสี่เนี่ย
อืม
ไม่ได้ว่าโหลหรือบ่โหลมันหามาทอนไว้ทอนไว้แยกปลาไป
เนี่ยนี่เอาเลยจ้ะ
อืมแล้วจะสิเอา มีมั้ย ปลาครบปลาเสียมปลาหนัง มีครบ
ตอนเวลามันขึ้นเนี่ย
ปลาสบถุง ปลาตรงๆน่ะ บ้านเขาก็บ่อึดดอกพอจะกินอยู่แต่ว่าตอนอย่างเต็ม ปลาตอนมันตัวใหญ่ครับพี่น้อง
แล้วก็หลายใช่ป่ะ
ตัวใหญ่ใหญ่ หลายหลาย
มีปลาแค่ไงบ่ ปลาแค่ ปลาแค่นี่มีป่ะ
หืม
ปลาแค่
หมี
ไงป่ะ
เขาเรียกเขาเอิ้นปลาอย่างก็
ปลาแค่
ว่า ปลากดหลายเสือบ่น้อยๆนะ
อืม ตัวทำอยู่
อืมเขาตึกกับลุงอะไรเรื่อยๆหลาย
มีป่ะ ตัวไงหรือตัวน้อย
อยากซื้อมากินอยู่ที่พี่น้องตัวน้อยๆนั่นแหละ ซื้อเนื้อหมูป้ามาป่ะ มันอยากไปผัด
หาแซ่บ
ซื้อมาหลายอยู่แบ่งให้หน้าน้ำพุละเครื่อง อืม สมปลารอบนี้แซ่บนี่
แซ่บมา
ตีมเข่าบนนั่นอันนี้เรากินเท่าไหร่ซื้อ อันอยากย่างนึงมันก็เหลือย่างนึง ก็เลยเห็นเนี่ยกินหลายคาบ้านเขาเสริมนะ
เอาฮะฮะ
ห้องอย่างเดียวตน
ต้อง ต้องมาหมุน
หนึ่งละมวนสองละห้อง
อ๋อ
ตัวแม่สองตัวบ้างห้อง ขอความรู้หน่อยได้พี่น้อง เกิดขึ้นจากเฉพาะโตหรือว่าเกิดขึ้นแบบเฉพาะเพศ
ไอ้ตัวผู้
มีตัวผู้ตัวนึง
เนี่ย
เนี่ย พี่น้องเพิ่นว่าลูกเพิ่นก็สิว่าแมวเราเสริมหิวข้าวตลอดบ่แม่นค่ะ
ไม่เห็นมึงกับห้อง
อืม
เนี่ย มึงไปหาลีนอน โม่นอีกเลยเห็นปะมึงอยากโค้งกูนี่ดิ
อืม
นี่ มันนอนเป่าเลย อืมฮะ
ย่างกับห้องเอาย่างกับห้องนอนกับห้อง คันเขาไปจับมันแหละไปค่อยแล้ว
ครับขอขวา
เห็นไหมมา ที่ว่าให้พี่น้องเบิ่ง เอาก็ให้กินกับบ่กิน ซ้ำเกียร์ไก่เพิ่น
อืม
แล้วกินเพิ่นก็ บ่แล้วให้กินอย่างเดียวจังจ้ะ ปลาทู ปลากระป๋อง
แม่ก็ต้มปลา
อืมแล้วก็
มักต้มปลา
หาปลามาให้กับมาต้มปลาหาแต่ว่าต้มใส่รสดี
ไปดิ มูหัวซ่าไปละ
อืม อืม
โอ้แซ่บ
กินมาเป็น
อืมอิ่มเลยครับ แน่นติ๊ก
อืม อืม มัน
ซ้ำมีซ้อนมันได้เล่นว่าวนะทำไมเขานี่มันอยู่ที่เฮ็ดว่าวแล่นเล่นเรื่องนี้เนาะ
ไม่อยาก
มันมีซุมื้อนี่ แต่มันยังมาขายบ่มีขายในลมสิมาไปซื้อมาแล้วติดหนังสือพิมพ์มาติดหาง เขามันเลยติด
อืม แบบ อันนี้ว่าไม่อย่างนี้แพงไว้กิน
สวนพอถ้าเฮ็ดกันมือนะ
ไม่กินแล้วกินยังกะ
สวนพอถ้าเฮ็ดนี่ใหญ่นะขึ้นไปทางนานี่ ใส่อันกระสอบปุ๋ยน่ะ กระสอบข้าวปุ้นก็ได้
อืม สีเขียวกับมีอีกเด้อ บางทีอันนี้คือกินกับแหนมแซ่บที่สุด จังว่าพาน้องยุทธไปเมาอ่ะ เมาก็ไปเมาถึงร้านเราเสริมถามพอดีมันเอาแต่ว่าเก็บเนื้อเกียวป่ะเก็บแล้วมีคนมาเมาสั่น ไปถามไปถามมาร้านเดียวกันพี่น้อง น้องยุทธเอาหมด เขียวเอาเขียวพอดีเลยเอาเขียว
นี่เด้
เขียวกึ่งเฮิม
นี่บ่
อันนี้เขียวอ่อนเยอะ ของน้องยุทธเขียวกึ่งเฮิม ให้มันมีแบบออกสมๆน้ำ มันก็งาม อืม อืมอืม อ่ะ พี่น้องว่ากินก็กินซ้ำแดงกินซ้ำนี่แหละ เอาให้เนื้อกินมันกินหลาย อืมให้หลายบ้างมั้ย อืม อืม อืมพอละพออีก
ลมเย็นดีเนี่ย
อะไรเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่เด้อค่ะมื้อนี้พามากินข้าวกินน้ำ แซ่บๆน้ำกัน ฉันได้กับฝากเป็นกำลังใจและกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสมหักพี่น้องเด้อค่ะ